พระคาถาบูชาเจ้าปู่ศรีสุทโธเพื่อขอทรัพย์ พระคาถามงคลที่ใช้สำหรับขอพรขอโชคขอลาภจากเจ้าปู่ศรีสุทโธสำหรับท่านที่บูชาเจ้าปู่ศรีสุทโธเป็นประจำแนะนำให้ใช้พระคาถานี้ในการขอโชคลาภขอทรัพย์สินเงินทองจากเจ้าปู่เมื่อบริกรรมเป็นประจำค่ำเช้าแล้วจะช่วยให้ดวงดีมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทำให้มีโชคลาภไม่คาดฝันอยู่เสมอๆถูกหวยรวยทรัพย์มั่งมีเงินทองและทรัพย์สินบริวารเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา ห้ารอบ กายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตตัง กายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธปริตตัง กายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตตัง กายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธปริตตัง กายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธปริตตัง พระคาถาบทนี้ท่านว่าให้หมั่นสวดภาวนาเป็นประจำจะช่วยให้ชีวิตพบเจอแต่โชคลาภวาสนาคิดหวังสิ่งใดก็ได้ดังใจทุกประการด้วยอานิสงส์แห่งการบูชาเจ้าปู่ศรีสุทโธและให้หมั่นทำบุญทำทานเข้าวัดเข้าวาถวายสิ่งของปัจจัยไทยทานหรือบริจาคเงินสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆแก่ผู้ที่ขัดสนหม่นหมองจะช่วยให้ชีวิตท่านเป็นสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นกุศลต่อตัวท่านและทำให้มีความสมบูรณ์พูนสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป